โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนเลยนะครับอยู่ผมลาคุนะครับทุกคนโอเคครับวันนี้ก็จะมารีวิวบากิ ส่งท้ายเดือนนะครับ ทุกคนก็มารีวิว1วันสุดท้ายนะครับที่ collabo นี้จะหมดไปนะครับใครไม่ได้ก็เสียใจด้วยนะครับทุกคนแต่ก็อยากให้ได้ทุกคนนะครับโอเคครับ เด็กม.ปลายที่แข็งแกร่งที่สุดฮัมมะบากินะครับทุกคนก็เป็นร่าง9ดาวนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็บวกไป2ตอนนี้เวลอยู่ที่166นะครับทุกคนพลังโจมตีอยู่ที่5ล้าน พลังชีวิตอยู่ที่64ล้านนะครับทุกคนก็ใส่เป็นเกียร์ประมาณนี้นะครับทุกคนก็กระถาคริสต์มาส แล้วก็หมวกเสือปีใหม่นะครับทุกคนแล้วก็กระเป๋านะครับผมไม่มีกระดิ่งนะครับทุกคน โอเคครับ มาดู skill 1แล้วกันนะครับทุกคน skill 1จู่โจม3ชุดนะครับทุกคนก็ทะลุอมตะ แล้วก็ความเสียหายอีก 3,100% นะครับก็ stun 5วินะครับทุกคนส่วน skill 2นะครับเป็นการ buff หน้าป้อมนะครับทุกคนสร้าง barrier 4วินะครับหรือ อมตะนะครับทุกคนแต่ก็ โดน skill เข้านะครับทุกคนถ้าตัวไหนทะลุอมตะนะก็พลังเพิ่มพลังโจมตี 300% แล้วก็ reset skill ของพรรคพวกนะครับก็ข้อดีตรงนี้นะครับทุกคนมีรี skill นะ ส่วนความสามารถ9ดาวนะครับ ที่ดีที่สุดนะสำหรับผมก็ผมรีได้ฟื้นพลังมาพอดีเลยครับทุกคนผมก็จะมารีวิววันนี้แล้วกันนะครับทุกคน ส่วนอันรองมานะครับสำหรับผมก็น่าจะเป็นการต้านน้ำแข็งนะครับทุกคนตอนแรกผมก็ได้ต้านน้ำแข็งนะครับแต่ผมเสี่ยงรีไปก็ได้ฟื้นพลังพอดี ฟื้นพลังเนี่ยก็เวลาตายนะครับก็มีโอกาสสุ่มติดกลับมามีชีวิตอีกครั้งนะครับก็ เลือดประมาณ 70% นะครับทุกคนแต่ถ้าทีมเรา buff heal เนี่ยก็กลับมาเป็น 100% ได้นะครับทุกคน นะครับก็มีเพิ่มแร่ 1,000 ด้วยแล้วก็ buff กลุ่มโจมตีนะครับ buff กลุ่มเป็นโจมตีนะครับทุกคนผมไม่มีโอลิเวอร์นะครับ ส่วนแร่ธาตุนะครับก็9ดาวอยู่ที่ 3,000 ก็บาทแล้วทุกคนอยู่ที่ 1,630 นะครับส่วนระยะยืนก็น่าจะดูตามช่องอื่นมาแล้วหรือบางคนก็มีแล้วนะครับก็โอเคครับแล้วผมพา ไปดู skill มันแล้วก็ตายเกิดนะครับทุกคน ดูมันจะตายหรือเปล่านะครับทุกคน ถ้าไม่ตายแล้วผมพาไปตีกับเพื่อนแล้วกันนะครับทุกคน โอเคครับแล้วเราไปดูกันเลยด้วยกันนะครับทุกคน buff หน้าป้อมนะครับเป็นการ buff อมตะสร้าง barrier นะครับทุกคนแต่ก็ไม่มี buff วิ่งนะครับ ดูครับมันจะตายหรือเปล่านะ บอสใส่ skill มาแล้ว ปึ๊บตายครับนี่ครับติดตายเกิดนะครับทุกคนเมื่อกี้มันติดนะโอเคครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกันที่ PVP เลยแล้วกันนะครับมาดูตายเกิดใน PVP แล้วกันนะครับทุกคนมันจะติดดีไหมนะแล้วผมไปตีกับ ID รองผมมี ID รองเป็นเพื่อนไหม ID รองผมวิว30มาครับทุกคน ครับแล้วผมสุ่มตีไปสักคนแล้วกันนะครับทุกคนเราเอาเรียกบากิตัวเดียวพอ มาทดสอบเฉยๆนะครับทุกคนทดสอบ โอเคไปบากิ หวังว่าทีมเขาจะมีธาตุน้ำเยอะนะครับฆ่าบากิผมหน่อย เรียบร้อยโอเคครับบากิผมต่อยไปไม่โดนนะครับบากิผมโดนเลือดไปครึ่งหลอดแล้วครับทุกคนโดนลิปโป้นะลิปโป้เป็นธาตุน้ำนะครับทุกคน เรารอดูครับมันจะสุ่มตายเกิดไหม คือรอบนี้ไม่ติดนะครับเรารอดูอีกตัว โอ้ครับมันก็มีโอกาสไม่ติดด้วยนะครับทุกคนโอกาสติดก็อยู่ประมาณ 60% หรือเปล่าผมก็จำไม่ได้นะครับทุกคน แล้วผมขอพัดไว้ก่อนมันมองไม่ชัดนะทุกคนตรงนี้ โดนจรวดไปเลือดน่าจะยุบเยอะอยู่ ไปครับนี่ครับบัฟนะป้อม ความจริงผมเรียกตั้งนานแล้วครับทุกคน นี่มันก็จะมีอมตะ4 วิ เอ้ครับลิปโป้จัดมาหน่อยเพื่อน ลิปโป้ฟันมันมีบัฟอมตะอยู่พอดีเมื่อกี้ โอ้โอเคครับดูตอนกดน้ำแข็งก็ได้ นี่ครับสุ่มติดเมื่อกี้เกิดนะครับ เห็นไหมมันยังยืนอยู่เลยเมื่อกี้มันโดนลงน้ำแข็งตายโอเคครับเดี๋ยวเราไปตี PVP เลยแล้วกันนะครับทุกคน ซื้อทีมแรกมาเลยครับผมอยากจะไฟมานานแล้วโอ้โหศักยภาพเขาแน่นมาก ผมก็ไม่รู้จะสู้ไหวหรือเปล่านะครับทุกคนก็เอาเป็นทีมหลักเลยแล้วกัน ปล่อยอะดูบิดไปก่อนเลย หันมาบับกิอัพอมตะไปครับหมัดครับตุ้ง เซซึนะหมัดเดียวเรียบร้อยครับทุกคนตายเลยเมื่อกี้น่าจะชัดเจนสุดๆ โอเคครับผมกดคูณเลยดีกว่าผมรีบคลิปได้ไวๆนะครับเผื่อใครเผื่อคนอื่นรีบนะครับทุกคน โอเคครับก็ตีไปแบบใสๆ เขากดอมตะมานะผมไม่ใช้เทมแล้วกันนะทุกคนน่าจะสู้ไหวอยู่ ฮัมมะบากิต่อย หรือเปล่าก็ร่าง9ดาวก็จะเรียกไวนะครับถ้าผม มันเรียก7วินะครับทุกคนความจริงแต่ผมยัดกบไป2ตัวก็เหลืออยู่ 5.6 วินะครับทุกคน นี่ฮัมมะบากิต่อยกระเด็นเลยครับ มันชื่ออะไรตัวที่มันกินโดนัทเมื่อกี้ โอ้ยครับก็ชนะ แบบ no item กับเวล Legend 91นะครับก็ สงสัยทีมเขาธาตุไม้น่าเยอะเกินนะครับทุกคน โอเคครับทีมนี้ น่าจะพอได้นะครับทุกคนมีโพไซดอนด้วยโพไซดอนผม บากีผมอาจจะโดนโพไซดอนเก็บก็ได้ครับทุกคนทีมตอนนี้ทีมเขาธาตุน้ำเยอะมาก ส่วนตัวที่คนเรียกลิงนะครับบากิเจอก็คงจะเป็นคนชังนะครับทุกคนฉีดทีเดียวตายได้อยู่นะ โอเคครับบากิต่อยไปครับนี่สตันธาตุน้ำด้วยแต่มันไม่ตายแล้วครับทุกคนมันแพ้ธาตุนะ นี่ครับบากิต่อย2ทีดูครับโพไซดอนที่เดียวบากิผมตายเลยเมื่อกี้แต่ไม่ติดตายเกิดด้วย โอเคครับต่อยบากิต่อย จังหวะนี้ เอาฝั่งเขากดน้ำแข็งนะครับเราก็จะกดอมตะสวนไป โอเคครับผมไม่ใช้น้ำแข็งแล้วกันเดี๋ยวมันจะไวเกินไป เลนมันใช้ดีอยู่นะครับทุกคนเป็นตัว buff คีทีมผมนี่ buff คีเต็มเลยครับทุกคน ตีแบบคีกระจาย โอเคครับก็ ขอบคุณที่มาร่วมตี PVP นะครับผมก็ขอตีคนไทยแล้วกันนะครับทุกคนดูเกียร์แล้วกัน เกียร์คุณโดเรมอน ก็เกียร์พอได้ครับทุกคนก็ประมาณทีมผมเผื่อดีกว่าทีมผมเลยนะ โอ้ยครับโอ้โหเกียร์คนนี้ดีเลยครับคนผมชนะมาได้ไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับโอเคครับแล้วคลิปนี้ผมขอ ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนขอบคุณที่รับตามชมครับผมสวัสดีครับ